เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็ยอมเสี่ยงกับเรื่องใหญ่ ๆ เพื่อรักษาของเล็กๆ น้อยๆ ชิ้นเดียวเอาไว้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันจากนิทานชาดกสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งบทเรียนที่ได้เนี่ยอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของเราเลยก็ได้ คำถามนี้ฟังดูอาจจะธรรมดานะครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันเหมือนเป็นกับดักทางความคิดที่เราหลายคนก็เคยพลาดกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน หรือว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่านิทานเรื่องนี้จะสอนอะไรเราบ้าง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในห้องประชุมที่บรรยากาศตึงเครียดสุดๆเลยครับ เมื่อพระราชาองค์หนึ่งต้องเผชิญกับทางเลือกที่อาจจะชี้ชะตาอาณาจักรของพระองค์ได้เลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ พระเจ้ากรุงโกศลกำลังประทับอยู่ท่ามกลางแม่ทัพในกอง สีพระพักตร์เนี่ยเคร่งเครียดเลย คือมันมีกบฏเกิดขึ้นที่ชายแดน แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ นี่มันช่วงกลางฤดูฝนพอดี พื้นที่ก็เดินทางลำบาก น้ำท่วมไปหมด การจะเคลื่อนทัพตอนนี้มันเสี่ยงมาก แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็อาจจะเสียดินแดนไปเลยก็ได้ เป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับ และในเวลาที่รู้สึกว่ามันมืดแปดด้านไปหมดแบบนี้แหละครับ พระราชาทรงนึกถึงบุคคลเพียงคนเดียวที่น่าจะให้คำตอบกับพระองค์ได้ นั่นก็คือพระศาสดา ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งแผ่นดิน และนี่คือคำตรัสของพระศาสดาครับ ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะไขประตูไปสู่เรื่องราวในอดีตชาติ ซึ่งเรื่องราวนี้แหละครับ จะให้คำตอบกับปัญหาที่พระราชากำลังเจออยู่อย่างน่าทึ่งเลย เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะย้อนอดีตกลับไปฟังนิทานเรื่องหนึ่งด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็คือหัวใจสำคัญที่จะไขปริศนาทั้งหมด ให้กับปัญหาของพระราชาในครั้งนี้ เห็นความคล้ายคลึงกันไหมครับ สถานการณ์ในอดีตนี่แทบจะเหมือนกับปัจจุบันเป๊ะๆเลย นั่นก็หมายความว่าบทเรียนจากอดีตก็สามารถเอามาปรับใช้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เหมือนกัน ท่ามกลางความเงียบสงบในสวนหลวงนะครับ ขณะที่พระราชาในอดีตชาติ กับอำมาตย์ผู้เป็นพระโพธิสัตว์กำลังสนทนากันอยู่เนี่ย สายพระเนตรของทั้งสองพระองค์ก็ไปเห็นลิงตัวหนึ่งกำลังปีนลงมาจากต้นไม้ แล้วพอเจ้าลิงตัวนี้เห็นกองถั่วดำเท่านั้นแหละครับ มันก็รีบพุ่งเข้าไปกอบโกยแบบไม่คิดชีวิตเลย คือยัดถั่วใส่ปากจนแก้มป่อง แล้วก็ยังใช้มือทั้งสองข้างกำถั่วไว้แน่น เหมือนกับว่ากลัวใครจะมาแย่งไปอย่างนั้นแหละ ทุกอย่างดูเหมือนจะดีนะครับ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ถั่วดำแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับ ที่มันดันหลุดออกมาจากกำมือของเจ้าลิง แล้วก็ตกลงไปที่พื้น แล้วดูสิ่งที่มันทำนะครับ แทนที่จะแบบ เออ ช่างมัน แล้วมีความสุขกับถั่วมากมายที่เหลืออยู่ในมือ มันกลับเลือกที่จะทิ้งถั่วทั้งหมดที่อุตส่าห์กอบโกยมาลงไปกองกับพื้นทำแบบนั้นไปทำไมกันนะ ใช่แล้วครับ มันยอมทิ้งถั่วกำใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในมือ เพื่อที่จะก้องลงไปหาถั่วแค่เม็ดเดียวที่มันทำหล่นไป เป็นการกระทำที่ดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยจริง ๆ เอาละถึงแม้ว่าการกระทำของลิงตัวนี้จะดูแปลกๆในสายตาเรานะครับ แต่มันกำลังจะสอนบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆให้กับเรา ซึ่งอาจจะทำให้เราต้องหันกลับมามองการกระทำของตัวเองในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พระโพธิสัตว์ได้ชี้เห็นว่าคนที่ถูกความโลภครอบงำก็เหมือนกับลิงตัวนี้แหละ คือจะมองเห็นแค่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่อยู่ตรงหน้า จนลืมไปว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ และมีค่ากว่านั้นไป สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ถั่วเม็ดเดียวที่ลิงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อตามหาเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับชัยชนะเล็กน้อย ที่พระราชาอาจจะได้มาจากการยกทัพไปรบตอนนี้ แต่ถั่วทั้งกำมือที่ลิงทิ้งไปล่ะครับ มันก็เปรียบได้กับชีวิตของทหารทั้งกองทัพ และอนาคตของอาณาจักรที่พระราชาอาจต้องสูญเสียไป ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้เลย พอเข้าใจสัจธรรมข้อนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เมื่อพระราชาเอาบทเรียนนี้ไปปรับใช้ ผลลัพธ์ที่ตามมามันจะน่าทึ่งขนาดไหน พระโพธิสัตว์ก็เลยถวายคำแนะนำที่เปรียบเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับพระราชาครับว่า ไม่ควรจะเสี่ยงเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อแลกกับผลประโยชน์เล็กๆ น้อยๆที่อยู่ตรงหน้าเลย แล้วผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมากๆครับ ทั้งในอดีตและปัจจุบันเลยนะ คือแค่มีข่าวว่าพระราชาจะเคลื่อนทัพมาเนี่ย ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกกบฏกลัวจนหนีเตลิดไปกันเองแล้ว ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียว และเพื่อเป็นการปิดท้ายเรื่องราวชาดกเรื่องนี้นะครับ พระศาสดาก็ได้ทรงเปิดเผยความจริงที่เชื่อมโยงตัวละครในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เราต้องทึ่งไปกับความสัมพันธ์อันน่าอัศจรรย์นี้ครับ และในที่สุดจิ๊กซอว์ทุกชิ้นก็ถูกต่อเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ครับ พระราชาผู้ได้รับคำแนะนำในอดีตชาติก็คือพระอานนท์พุทธอุปถากในปัจจุบัน ส่วนอำมาตย์เจ้าปัญญาผู้มอบบทเรียนอันล้ำค่านั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ แต่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เอง นี่คือบทสรุปที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ สติและปัญญาในการมองภาพรวมเนี่ยมันสำคัญกว่าการไล่ตามผลประโยชน์เล็ก ๆ น้อยๆที่อาจจะพาเราไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ที่แก้ไขอะไรไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนทุกคนมาลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่า ในชีวิตของเรา มีถั่วเม็ดเดียว อะไรบ้างที่เรากำลังไล่ตามมันอยู่ จนอาจจะเผลอทำถั่วทั้งกำมือที่มีค่ากว่า หล่นหายไปโดยไม่รู้ตัว ลองเอาไปคิดเป็นการบ้านดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ